ใครที่กำลังหารถผ่อนไม่เกิน 5,000 บาทบ้างคะพบกับคันนี้เลยค่ะ Suzuki Ciaz 1.2 GL ปี 2017 ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับรถบ้านเขลางค์กันอีกเช่นเคยนะคะ เราไปดูภายในกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าภายในจะเป็นยังไงนะคะ มาเลย คันนี้เบาะเป็นเบาะหนังที่นั่งกว้างขวางมาก ส่วนแอร์นะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลย คันนี้เป็นรีโมทปิดสตาร์ทนะคะ เรามาถึงห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ห้องเครื่องอันนี้เครื่อง 1.2 ค่ะ เป็นน้ำมันเบนซินนะคะ แถมประหยัดน้ำมันสุดๆเลย เข้ากับยุคน้ำมันแพงแบบนี้มากเลยนะคะ รับไปเลยค่ะ ประหยัดน้ำมัน เรามาถึงราคากันบ้างดีกว่านะคะ ราคาคันนี้เพียง 267,000 บาทค่ะ ผ่อนเพียงเดือนละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้น แอดขอบอกไว้ก่อนนะคะ คันนี้ล้อแม็กเท่มากๆ ขับไปไหนใครๆก็ชอบค่ะ หากใครที่สนใจหรือนัดทดลองขับนะคะ ติดต่อได้ที่ช่องทางตรงนี้ หรือจะเข้ามาที่รถบ้านเขลางค์จังหวัดลำปางได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ